大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟัง พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่2บทที่14ของแบบเรียนชั้นสูง บทที่14ตาทิ้งเออ สืบข่าวหรือว่าสอบถามข่าวตอนที่2ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้สนทนาภาษาจีนกลางที่เกี่ยวกับการสืบหาข่าวการถามหาข่าวนะครับเช่นการถามข่าวคราวของเพื่อนฝูงของเพื่อนบ้านเป็นต้น
高级华语会话下册第14课打听2课文。好像六楼孙家要搬家，你听说了没有？
不太清楚，我明天去问问隔壁徐太太，她消息最灵通，是我们这一区的包打听。
怎么这么说人家呢？多难听啊！
她自己也知道，人家都不介意，你又何必打抱不平？
好，好，算我没说，你明天去打听打听吧。
第14课打听二บทที่14สอบถามข่าวตอนที่2ในบทที่13เราเคยเรียนมาแล้วว่าตาทิ้งหมายถึงการสืบหาข่าวคราวที่ไม่ค่อยเป็นที่เปิดเผยนัก เช่นเรื่องลับในบริษัทหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่เจ้าของไม่ต้องการจะเปิดเผยเรียกว่าตาทิ้ง ในบทนี้ก็เช่นกันเราจะมาเรียนสนทนาภาษาจีนที่เกี่ยวกับการสืบหาข่าวหรือว่าการถามหาข่าวแต่เป็นการสืบหาข่าวคราวที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงพูดง่ายๆก็คือการซอกแซกถามหาข่าวคราวเรื่องของชาวบ้านนะครับ อย่างในประโยคสนทนาในบทนี้สองสามีภรรยากำลังพูดถึงเรื่องการย้ายบ้านของเพื่อนบ้านสามีเป็นฝ่ายถามขึ้นก่อนว่า好像六楼孙家要搬家你听说了没有ดูเหมือนว่าคุณซุนที่อยู่ชั้น6จะย้ายบ้าน คุณได้ข่าวบ้างไหม好像แปลว่าดูเหมือนว่าดูคล้ายกับว่าเหมือนกับว่าเรียกว่า好像六楼แปลว่าชั้นที่6คำว่าเหลาแปลว่าชั้นเลี่ยวเหลาก็คือชั้นที่6ซุนจา บ้านคุณซุนในที่นี้ก็หมายถึงคุณซุนนั่นเองนะครับ เย่าปันจาจะย้ายบ้านเย่าก็คือจะ ปันคือย้ายจาก็คือบ้านจะย้ายบ้านแปลกันตรงๆเลยนะครับ好像六楼孙家要搬家ดูเหมือนว่าคุณซุนที่อยู่ชั้น6จะย้ายบ้าน你听说了没有คุณได้ข่าวบ้างไหม听说แปลว่าได้ยินหรือว่าได้ข่าว你听说了没有คุณได้ยินมาบ้างไหมหรือคุณได้ข่าวบ้างไหม 不太清楚，我明天去问问隔壁徐太太，她消息最灵通，是我们这一区的包打听。ไม่รู้สิ พรุ่งนี้ฉันไปถามมาดามฉุยข้างบ้านดูเขารู้ข่าวคราวดีเป็นนักสืบของเราในเขตนี้หรือเป็นนักสอดรู้สอดเห็นของเราในเขตนี้不太清楚แปลว่าไม่ค่อยรู้不太ก็คือไม่ค่อย清楚แปลว่าชัดเจนชัดแจ้ง不太清楚หมายถึงว่าไม่ค่อยชัดแจ้งหรือไม่ค่อยรู้นะครับ我明天去问问隔壁徐太太พรุ่งนี้ฉันไปถามมาดามฉุยข้างบ้านดู明天ก็คือพรุ่งนี้去问问ไปถามดู隔壁แปลว่าข้างๆหรือข้างบ้าน徐太太ก็คือคุณนายฉุยหรือมาดามฉุย ชาวจีนมักจะเรียกสตรีที่แต่งงานไปแล้วเป็นนามสกุลของสามีแล้วก็ตามด้วยไท่ไท่แปลว่ามาดามแปลว่าคุณนายนะครับอย่างเช่นภรรยาของคุณหวังก็จะเรียกว่าหวังไท่ไท่ภรรยาของคุณหลี่ก็จะเรียกว่าหลี่ไท่ไท่我明天去问问隔壁徐太太พรุ่งนี้ฉันไปถามมาดามฉุยที่อยู่ข้างบ้านดู她消息最灵通หล่อนรู้ข่าวคราวรวดเร็วที่สุด消息แปลว่าเรื่องราวหรือว่าข่าวคราว最灵通แปลว่าว่องไวรวดเร็ว她消息最灵通ก็คือข่าวคราวของเธอนั้นรวดเร็วที่สุด是我们这一区的包打听เป็นนักสืบประจำเขตของเราหรือเป็นนักสอดรู้สอดเห็นประจำเขตเรา我们这一区ก็คือเขตที่เราอยู่นี้หรือเขตของเราเป้าตาทิ้งแปลว่านักสืบสายสืบแต่เป็นการสืบหาข่าวคราวเรื่องราวของชาวบ้านมากกว่าหรือเรียกว่านักสอดรู้สอดเห็น是我们这一区的包打听เป็นนักสืบหรือเป็นนักสอดรู้สอดเห็นประจำเขตเรา怎么这么说人家呢多难听啊ทำไมไปว่าคนอื่นอย่างนั้นไม่เข้าหูซะเลย怎么这么说人家呢ทำไมว่าคนอื่นอย่างนั้นล่ะ怎么แปลว่าทำไม这么说人家呢ว่าคนอื่นอย่างนั้นหรือพูดคนอื่นอย่างนั้น多难听啊ไม่เข้าหูซะเลยหรือไม่น่าฟังเอาซะเลย难听แปลว่าไม่น่าฟังไม่เข้าหูหรือว่าไม่เพราะนะครับเรียกว่า难听多难听啊ก็คือไม่เข้าหูซะเลยหรือไม่น่าฟังเอาซะเลย ฝ่ายภรรยาแย้งขึ้นว่า他自己也知道人家都不在意你又何必打抱不平หล่อนเองก็รู้ตัวดีเจ้าหล่อนยังไม่ถือสาคุณทำไมต้องไปพูดแทนคนอื่น他自己也知道เจ้าหล่อนก็รู้ตัวเองดี他自己ก็คือตัวหล่อนเอง自己แปลว่าตัวเองนะครับ也知道ก็รู้ก็รู้ดี人家都不在意หล่อนยังไม่ถือสาเลย人家ในที่นี้หมายถึง徐太太นะครับ都不介意ยังไม่ถือสาเลย介意แปลว่าถือสาแปลว่าสนใจหรือว่าใส่ใจ不介意ก็คือไม่ถือสาไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจ人家都不介意ตัวหล่อนเองยังไม่ถือสาเลย你又何必打抱不平คุณทำไมต้องพูดแทนคนอื่นด้วยคำว่า打抱不平แปลว่าการออกหน้าช่วยเหลือผู้ที่ถูกรังแกหรือว่าออกหน้าช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมเรียกว่าตาเป้าปู้ผิงในที่นี้ก็หมายถึงว่าทำไมต้องไปช่วยคนอื่นพูดด้วยหรือว่าทำไมต้องไปพูดแทนคนอื่นด้วย พูดถึงตอนนี้ฝ่ายสามียอมแพ้บอกว่า好好算我没说你明天去打听打听เอาละเอาละถือซะว่าผมไม่ได้พูดก็แล้วกันพรุ่งนี้คุณไปสืบถามข่าวคราวดู คำว่าข่าวแปลว่าดีแปลว่าโอเคหรือว่าได้ ข่าวข่าวพูดสองคำนะครับมีความหมายในทำนองเอาละเอาละเพื่อยุติเรื่องนี้มิฉะนั้นก็คงจะกลายเป็นศึกภายในบ้านของตัวเองนะครับ算我没说ถือซะว่าผมไม่ได้พูด算แปลว่าถือ我没说ถือซะว่าผมไม่ได้พูด你明天去打听打听พรุ่งนี้คุณไปสืบหาข่าวคราวดู กลับมาฟังหลังจากทราบความหมายของประโยคสนทนาในบทนี้ผ่านไปแล้วต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้า60ของแบบเรียนเราจะไปทำความรู้จักกับคำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ ศัพท์คำที่หนึ่งหลิงทงแปลว่าสันทัดรู้ข่าวรวดเร็วเช่น新闻记者消息特别灵通นักข่าวจะรู้ข่าวรวดเร็วเป็นพิเศษ คำว่าหลิงคำเดียวนะครับแปลว่าว่องไวปราดเปรียวคล่องแคล่วหรือว่าเฉียบแหลมก็ได้นะครับเช่นหลิงหมิ่นแปลว่าเฉียบไว เอ๋อตัวเหินหลิงแปลว่าหูไว เจ้าจวนผู้หลิงก็คือเงินหมุนไม่ทันหรือว่าเงินหมุนเวียนไม่คล่องหรือเงินขาดสภาพคล่องนั่นเอง นอกจากนี้คำว่าหลิงนะครับยังมีความหมายว่าจิตใจหรือว่าวิญญาณเช่นชินหลิงแปลว่าหัวใจหลิงหวนก็คือวิญญาณ ส่วนคำว่าทงเคยเรียนไปแล้วนะครับแปลว่าโปร่งโล่งทะลุหรือแปลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งหรือผู้ชำนาญการว่านชื่อทงก็คือผู้ที่ชำนาญหรือว่าสันทัดสารพัดเรื่องเรียกว่าว่านชื่อทงเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีครับ